สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับล่างทุกหลักนะครับผมเลขดับล่างทุกหลักนะครับ ซึ่งก็ <coughs> สถิติตอนนี้ก็หลุด บ่อยมากนะครับบ่อยมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูสถิติย้อนหลังดูนะครับสถิติย้อนหลัง <coughs> สำหรับงวดนี้นะครับวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า นะครับผม สิบเจ็ด มกราคม หกห้า ใช้สูตรทั้งหมดด้วยกัน ยี่สิบแปด สูตรนะครับ ยี่สิบแปด สูตรนะครับสูตรหลักๆก็จะเป็นสูตรที่ ยี่สิบ นะครับสูตรหลักๆนะสูตรที่ ยี่สิบ นะครับ ที่เป็นไฮไลท์นะครับผม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด นะครับสูตรที่ใช้หลักๆนะครับผมเดี๋ยวจะ ให้ดูย้อนหลังในส่วนของ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นนะครับสูตรที่ใช้นะครับสูตรที่ใช้ คือสูตรที่ยี่สิบเอ็ดเอ้ยยี่สิบนะครับ ยี่สิบนะอันนี้เบื้องต้นย้อนหลังไม่มากนะครับผมยี่สิบนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดจริงๆยี่สิบสี่ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมยังไม่หลุดเลยนะครับแต่มันช่วงระยะเวลาไม่กี่งวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แค่สี่งวดเท่านั้นนะครับผมนะ ตรงนี้ก็ <coughs> ขออภัยครับผม สูตรเดี๋ยวมาดูสูตรที่ ยังไม่เคยหลุดก็มีนะครับซึ่งเป็นสูตรของสมาชิกให้มานะครับผมนะก็สูตรที่ยี่สิบหก นะครับยี่สิบหกและยี่สิบแปดที่ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับจากทั้งหมดเอ่อ หกสิบ หกสิบห้างวดนะครับนะถ้าจำไม่ผิดหกสิบห้างวดสถิติตั้งต้นของสูตรเลยนะครับนะของของทุกสูตรนะครับของทุกสูตรก็จะเป็นวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองจนถึงวันที่สามสิบธันวาคมปีหกสี่นี้นะครับก็รวมทั้งหมดคิดว่าน่าจะเป็นหกสิบห้างวดนะครับผมนะในส่วนของ ย้อนหลังไปเยอะกว่านี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับย้อนหลังเยอะไปกว่านี้ นะครับ ถ้าจะให้ดูเป็นแบบตัวเลขก็น่าจะได้นะครับผมนะ หกสิบห้างวดหลุดเจ็ดครั้งหกสิบห้างวดหลุดเก้านะครับหกสิบห้าหลุดเก้า หกสิบห้างวดหลุดแปด หกสิบห้างวดหลุดแปดนะครับหกสิบห้างวดหลุดเจ็ด หกสิบห้างวดหลุดแปด หกสิบห้างวดหลุดสิบเอ็ด หกสิบห้างวดหลุดสิบหลุดสิบสองนะครับนี่จากทั้งหมดหกสิบห้างวดนะครับนะหลุดสิบสองหลุดสิบหลุดห้าหลุดสิบหลุดเก้านะครับหลุดเจ็ดหลุดหกหลุดหกหลุดห้าหลุดห้า นะครับและก็หลุดสี่ หกสิบห้าหลุดสี่หลุดสี่หลุดสี่หลุดเจ็ดหลุดหนึ่งนะครับและก็หกสิบห้างวดหลุดศูนย์หลุดสองหลุดศูนย์ก็คือหลุดศูนย์ก็คือไม่หลุดนะครับ <laughs> โอเค ซึ่งตัวเลขที่จะใช้ จะเป็นตัวเลขสามจริงๆแปดตัวนี้ก็น่าจะใช้ได้นะครับแปดมันซ้ำกันเยอะนะครับแปด แปด แปดนะครับสามก็เยอะนะสาม สาม สาม สามแล้วก็ศูนย์ ห้านะครับถ้า ถ้าใช้สูตรที่ยี่สิบสี่นะครับก็น่าจะเป็นเลขหกด้วยนะครับนี่สูตรตัวนี้ครับสูตรที่ยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสูตรย้อนหลังนะครับสูตรย้อนหลัง สูตรดับล่างทุกหลักย้อนหลังเดี๋ยวจะให้ดูเบื้องต้นนะครับ หลักร้อยหลัก สิบหลักหน่วยดับล่างทุกหลัก สักครู่นะครับผมนะ ดับล่างทุกหลักดับล่างทุกหลักนี่ ก็จะดูยากหน่อยนะครับก็จะดูแบบ งงๆหน่อยนะครับแบบยากๆเลยแหละ นะครับ เลขดับล่างทุกหลัก สูตรที่สิบสามเหรอ แต่ก่อนสูตรที่สิบสามนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้สิบสาม สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สิบสาม สิบสี่เหรอ สิบหก อ๋อเนี่ย สิบหก สิบเจ็ด ดูย้อนหลังแบบนี้ก็ได้ครับผมนะ แบบนี้ก็ได้เดี๋ยว ลองมาดูสูตรที่สิบหกนะครับสูตรที่สิบหก สิบหกหลุดเจ็ด สิบหกหลุดเจ็ด สิบหกหลุดเจ็ดนะครับแล้วก็สิบหก หลุดเจ็ด นะครับก็ก็ได้นะครับนะ แรกๆผมใช้สิบ สิบสาม สิบสี่นะครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้เลขหกน่าจะน่าจะ สิบสาม อืม สิบสามก็น่าจะได้นะครับสูตรที่สิบสามนะหลุดแค่ห้าครั้งนะครับ ตรงนี้นะ ถ้ามาดูสูตรที่สิบสามนะครับนี่หลุดห้าครั้งหลุดห้าครั้ง หลุดห้าครั้งแล้วก็ล่าสุดตรงนี้ครับ ก็ยังคงอยู่นะนี่ แสดงว่าหกน่าจะมีโอกาส ถ้าเราลองนับเลขหกดูนะครับนะจากทั้งหมดยี่สิบแปดตัวเลยยี่สิบแปดสูตรหก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้านะครับฉะนั้นผมคิดว่าเลขหกน่าจะไม่มาเหมือนกันนะ จริงๆนะสถิติที่ผมใช้จริงๆเบื้องต้นเลยนะครับจริงๆมันมีสูตร ที่เจ็ดก็ใช้นะครับสูตรที่เจ็ดเนี่ย สูตรที่เจ็ด สูตรที่สิบสาม สิบสี่เนี่ย อันนี้คือตั้งแต่ดั้งเดิมเลยนะครับสูตรที่เจ็ด เลขสี่ก็ไม่น่าจะมานะครับ เนี่ย สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง นะครับผมนะ อืมไม่เป็นไรครับผมนะสี่ก็เก็บไว้ก่อนนะครับแต่หกผมว่าน่าจะตัดออกเลยนะครับ หกมันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีเจ็ดตัวนะครับผมคิดว่าหกไม่น่าจะมานะครับหก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ดนะครับอันนี้สูตรดับนะสูตรที่ไม่มานะครับนะ จริงๆก็ให้ระวังเลขเก้าด้วยนะครับนะให้ระวังเลขเก้านะดูแบบไหนครับผมนะ มาดูนะครับสูตรหนึ่ง ถึงห้านะครับไม่มีเลขเก้านะครับหนึ่งถึงห้าไม่มีเลขเก้านี่ไม่มีเลขเก้านะครับไม่มีเลขเก้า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 นะครับก็ให้ระวังเลขเก้าด้วยนะครับนะเลขเก้านะครับนะแต่เบื้องต้น ตัวที่เด่นนะครับเนี่ยผมจะให้ นะครับ จริงๆ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้นะครับ เขียนเบื้องต้นเลยนะครับอ้าวถ้าเอาแบบนี้นะครับถ้าเอาแบบนี้ที่คำนวณมานะครับนะ ผมจะเริ่มตั้งแต่ศูนย์ตรงนี้นะเห็นหรือเปล่านะครับนะศูนย์ตรงนี้ศูนย์ สามนะครับแล้วก็ห้า หกเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังนะครับห้าแล้วก็แปดนะครับ ศูนย์ สาม ห้า แปดอันนี้ที่ผมใช้บ่อยจริงๆนะครับที่ใช้บ่อยจริงๆแต่ถ้าย้อนหลังไปเยอะๆแบบไกลๆนะครับผมจะใช้สูตรที่เจ็ดด้วยสิบสาม สิบสี่นะครับ นะครับ ก็ จริงๆถ้าถ้าเราบวก เอาหกด้วยก็ได้นะครับนะ ถ้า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 ใครยังชอบเลขหกก็เก็บไว้เก็บไว้นะ แต่ผมผมขออนุญาตเลือกให้เลยแล้วกันเพิ่มเป็นเลขหกด้วยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับมีห้าตัวนะครับมีห้าตัวฉะนั้นเลขเด่นผมใช้ปากกาสีน้ำเงินแล้วกันนะครับนะเลขเด่นผมใช้ปากกาสีน้ำเงินก็จะเป็นหนึ่ง สอง สี่ เจ็ด เก้านะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับอันนี้คือเด่นนะ ผมขออนุญาตนะครับเด่นนะครับ อันนี้คือเด่นแต่ผมให้ระวังเลขเก้าด้วยนะ ให้ระวังเลขเก้านะครับเบื้องต้นนะครับให้ระวังเลขเก้าหน่อยนะครับนะ เพราะในยี่สิบแปดสูตรไม่มีเลขเก้าแสดงว่าเลขเก้ามันโผล่มาเป็นเด่นด้วยเด่นที่สุดเลยนะครับแต่ถ้าผมจะเลือกให้นะ ผมขอให้ตัวนี้ อันนี้ล่าง ผมเลือกให้นะครับเบื้องต้นก่อนนะผมเลือกให้เบื้องต้นก่อนนะ อันนี้คือให้เบื้องต้นก่อนจริงๆถ้าจัด ถ้าจัดว่าเด็ด เจ็ดก็จะมีโอกาสอยู่นะเจ็ดนะครับเจ็ดนะครับเจ็ดก็มีโอกาสนะครับ นะแต่ผมให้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 ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น นะ อ่าแบบนี้ครับนะ อันนี้คือตัวเลขดับนะ นี่ตัวที่ไฮไลท์คือเลขดับนะครับแต่ถ้าเบื้องต้นถ้าให้ผมจับให้นะ เบื้องต้นถ้าให้จับให้นะครับก็ได้ตัวนี้ นี่สอง หนึ่งล่างนะครับสอง หนึ่งล่างจริงๆตัวเด่นก็จะเป็นหนึ่ง สอง สี่ เจ็ด เก้านะครับให้ระวังเลขเก้าด้วยนะครับนะให้ระวังเลขเก้าถ้าจับให้ผมเลือกให้ก็จะเป็นสอง หนึ่งนะครับแต่ให้ระวังเลขเก้าด้วยนะครับก็เบื้องต้นเอาห้าตัวมาจับคู่กันก็ได้แต่ผมเลือกให้สองตัวแค่ตัวเดียวเอ้ย สองตัวมารวมกันก็ได้ตัวเดียวชุดเดียวนะครับ คือเลขสองอยู่หลักสิบหลักหน่วยคือเป็นเลขหนึ่งอันนี้เป็นแค่แนวทางสำหรับตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน ในช่วงสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเลขตรงนี้ จะโอเคหรือเปล่านะครับเป็นแบบไหนสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ